สบายดีเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวพล Channel คือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ว่ากิจกรรมของบ่าวพลในวันนี้เนาะ ว่าสิเฮ็ดหยังไงเนาะพี่น้องตามมาเบิ่งเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มี งานอีกเนาะพี่น้องเนาะ ว่ารับจ๊อบเนาะพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องตามมาเบิ่งเลย รถก็พร้อมเนาะพี่น้องเนาะเตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะพี่น้องนะ ว่ามื้อนี้เฮามีงานหยังต่อเนาะพี่น้องเนาะ ตามมาเบิ่งเลยครับพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเตรียมงาน วันนี้ก็ไปรับจ๊อบคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าแก่ของเฮา อันนี้ก็คือว่าสิไปไสเนี่ย
อ๋อไปนานี่ครับ
ไปหน้า
แม่นว่าสิไปลงไปให้นาเนี่ยไปไปเบิ่งน้ำนาจักหน่อยกัน
อ๋อ ครับตามมาเบิ่งเลยครับพี่น้องเบิ่งหน้าของเฮาครับพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาถึงหน้างานแล้วครับพี่น้อง เนี่ยหน้างานของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาตามมาเบิ่งเลยครับพี่น้อง นี่เนาะครับ ตอนนี้ก็มาที่เรียบร้อย แล้วมาเบิ่งนะครับ สนามหญ้า
อิหยังครับ
เป็นสถานที่ งามบ่พี่น้อง ชมกัน ตอนนี้เราก็ เอาหิน เขาเอิ้นหยังก่อพี่นี่ เขาเอิ้นหยังก่ออันนี้นะ
อ่าแผนทางเดิน
ทางเดิน
เออ สวนหินแผนทางเดิน
หยังก็
มาได้ก็ถามบอกว่า
สำบายดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวพล Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาพบกันมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ ที่ว่าบ่าวพลมาเฮ็ดงานอยู่ ในบ้านเฒ่าแก่เนาะ มารับชมเลยครับพี่น้อง